ดีจ้า ผมมอสชุมชนหมี วันนี้จะมารีวิวเกมซามูไรหนุ่มทวงแค้น Trek To Yomi Trek To Yomi เป็นเกมแนวแอคชั่น side-scroller ในธีมซามูไรที่มีงานภาพโคตรเอกลักษณ์มากๆ ใครเห็นก็ว่าเหมือนหนังซามูไรยุคเก่าที่ภาพยังเป็นสีขาวดำอยู่ ซึ่งก็ดูเหมือนน่าจะดึงดูดนะ แล้วก็ดึงดูดจริงๆ งงไหม เราจะรับบทเป็นฮิโรกิซามูไรหนุ่มน้อยที่กำลังฝึกกับท่านอาจารย์ซันจูโร่ หลังจากฝึกประจำวันเพิ่งเสร็จหมาดๆก็มีชาวบ้านวิ่งแจ้นมาแจ้งว่า เฮ้ยท่านซันจูโร่โจรบุกไปช่วยทีจ้า ท่านซันจูโร่ก็รีบไปให้ไวก่อนจะออกพ้นประตูได้กำชับกับฮิโรกิว่าให้อยู่นิ่งๆนะจ๊ะเดี๋ยวเจ๊ให้ตังค์ใช้ ไม่ใช่ ได้บอกว่าให้อยู่เฉยๆนั่นแหละ แต่แล้วเจ้าหนูไอโกะซึ่งเป็นลูกสาวท่านซันจูโร่ได้บอกกับเราว่าพ่อของเธอดูตื่นตระหนกกว่าปกตินะ ไปดูกันเถอะ ฮิโรกิน้อยก็คว้าดาบคาตานะไล่ตามหาอาจารย์ และได้ไปดวลกับโจรมากฝีมือชื่อว่านายคางเงโร่แต่ได้แพ้กลับมา อาจารย์เห็นศิษย์น้อยพลาดท่าจึงเข้าไปช่วยและตายตกตามนายคางเงโร่ไป ก่อนสิ้นใจได้บอกว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ย่อมมากับภาระที่ใหญ่ยิ่ง ไม่ใช่แล้ว ได้ฝากฝังฮิโรกิให้ดูแลหมู่บ้านและลูกสาวตน time skip ไปตอนโต หมู่บ้านข้างๆโดนโจรบุก ฮิโรกิเจ้าหนุ่มไฟแรงก็รีบไปกระทืบโจรจนชนะ แต่ดันเป็นแผนโจรที่มีไว้ล่อตัวฮิโรกิเองเพื่อที่จะได้บุกหมู่บ้านของเขา ฮิโรกิจึงรีบแจ้นกลับหมู่บ้านมาถึงเห็นไฟไหม้ตายกันเป็นเบือแค้นไม่ไหวต้องไล่ฆ่าจบ พล็อตก็เดิมๆแหละไม่ได้ดีเด่นแต่ไม่รู้สึกขัดใจอะไรนะ ภาพในเกมเหมือนกับเราได้ดูหนังซามูไรสมัยก่อนยังไงอย่างนั้น ทางกราฟิกก็ไม่ได้ดีเลยค่อนไปทางแย่ด้วย ตัวละครก็ดูยังแข็งๆกระด้างกระด้างไปหน่อย การขยับตัวก็แข็งๆขัดใจใช้ได้เลย แต่ฉากในเกมนี่ต้องขอบอกว่าสวยงามดูเข้ากับบรรยากาศมากๆ เรื่องภาพขาวดำนี่เอาเป็นว่าถ้าไม่ชอบก็เกลียดไปเลย ส่วนตัวไม่ได้มีปัญหากับโทนขาวดำแต่มีปัญหากับด้าน texture ตัวละครมากกว่า ที่ดูทำมายังเหลี่ยมๆไม่ละเอียด เข้าฉากและตาลอยเหมือนไม่เสพก็ค้า เข้าใจว่าเป็นเกมอินดี้แหละ แต่เกมอินดี้หลายเกมก็มีสวยกว่านี้เยอะนะ วิธีการต่อสู้ของเกมนี้ก็เหมือนแอคชั่น side-scroller ทั่วไป ตัวเอกใช้อาวุธหลักเป็นดาบ ขอบอกปุ่มเป็นจอย PlayStation นะชิน สี่เหลี่ยมตีเบา สามเหลี่ยมตีหนัก O กลิ้งหลบ L1 กันหรือ parry R2 ใช้อาวุธพิเศษ ก็เหมือนเกมอื่นๆ แต่ความพิเศษของมันคือปุ่ม X เอาไว้กลับหลังหัน ใช่ครับ ถ้าเราโดนขนาบซ้ายขวาเราต้องกด X ก่อนเพื่อจะหันไปตีมันได้ เพื่อ ตัวเกมเหมือนจะโฟกัสให้เราเน้น parry นะ เพราะพอเรา parry ได้เราจะได้ HP ขึ้นมา 1 จุด และทำ damage กับศัตรูแรงโคตรๆ เกมนี้การ parry ดูไม่ยากเท่าไหร่นะ เฟรมกว้างมาก กดรอได้เกือบวิเลย แต่ถึงจะไม่ยากยังไงพอเราสติหลุดก็โดนสวนตายอยู่นะ ถือว่าถูกใจสาย parry ระดับหนึ่งเลยเกมนี้ เสียงประกอบฉากในเกมทำได้ดีมาก รู้สึกถึงบ้านเมืองเลย เสียงลม เสียงใบไม้ เสียงผู้คนในหมู่บ้านคุยกัน เสียงดาบประทะกับดาบ กับเกราะ เหมือนจุดเด่นในเกมนี้จริงๆ คือด้านเสียงนี่แหละ มีการแยกเสียงซ้ายขวาแบบชัดเจนมากๆ ใครเซียนๆมาหลับตาเล่นจะรู้ตำแหน่งศัตรูได้เลย แม้กระทั่งเราจะ parry ศัตรูก็จะตะโกนแบบ เราก็จะ parry ได้แม้จะหลับตาอยู่ก็ตามเท่ปะล่ะ แต่เพลงในเกมมันไม่ค่อยจะมีนะ เกมเน้น ambient จัดๆ เพลงจะมาให้ได้ยินชัดๆแค่ตอนสู้กับบอส ก็เป็นสไตล์เหมือนกลองสงครามญี่ปุ่นแหละฮึกเหิมใช้ได้เลย รวมๆแล้วเกม Trek To Yomi เป็นเกมที่เหมาะกับคนที่ชอบซามูไรจริงๆ เพราะบรรยากาศในเกมทำออกมาได้ดีมากๆ ถึงแม้งานภาพหรือ gameplay จะดูแข็งๆบ้าง แต่ถ้าแฟนซามูไรจริงๆอาจจะมองข้ามไปได้ ตัวเกมวางขายใน PS4 PS5 Xbox PC และตอนนี้เกมมีอยู่ในระบบ Xbox Game Pass ณ เวลาตามคลิปออก ถ้าใครอยากลองก็ไปตามกันได้ แต่ไม่แนะนำให้ซื้อตัวเต็มนะ ส่วนตัวรู้สึกไม่คุ้มตามนั้น บาย
江水弯弯。